สวัสดีครับ นี่พอบ่าวหนึ่งนะครับ ลองเทสไมค์ครับมื้อนี้ อ่า เทสไมค์นะครับของ ยี่ห้อไอ้โบย่านะครับ บ่าวหนึ่งก็สั่งใน lazada ครับ สั่งมานานแล้วครับตัวนี้ แต่ว่าก็เพิ่งได้มีโอกาสได้ใส่เนาะครับเนาะสั่งมาพร้อมขาตั้งกล้องที่บ่าวหนึ่งถืออยู่ตอนนี้เนาะครับเนาะ ก็ก็มา ลองเทสไมค์มึงครับ ว่ามัน จะ เสียงเป็นยังไงเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็เพิ่งเพิ่งได้ลองได้ทำครับผม เพราะว่าตอน ซื้อมาเนาะครับเนาะ บ่าวหนึ่งลองใส่แล้วมันเป็น พอดีถ่านเพิ่นเบิดครับ เอากะ ถ่านเบิดก็เลยบ่ได้ ครับ ครับตอนนี้ก็ บ่าวหนึ่งพอดีมาซักผ้าครับลืมตะกร้าเลยยางมาเอาตะกร้า <laughs> ตะกร้า ตะกร้าหน่อยๆน้องสวัสดีครับน้องน้ำโม ครับก็เป็น ลูกเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะเป็นกล่าวคำทักทาย มื้อนี้ความอนุเคราะห์หมวกก็มาจากแม่นานานะครับหมวกของพี่ตีชัยนรงค์ครับ <laughs> ก็ บ่าวหนึ่งก็ อากาศเมืองไทยร้อนแห้งครับ ร้อนหลายครับตอนนี้ ครับ ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงบ้านแล้วครับกำลังจะเข้าไปในบ้านเนาะครับเนาะ ก็จะมีป้ายบอกให้ ล้างมือก่อนนะครับเจลแอลกอฮอล์ช่วงยุคโควิดเนาะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ เข้ามาในบ้านครับแม่นานาเพิ่นกำลัง <laughs> เล่นโซเชียลอยู่ครับ
เล่นโซเชียลกับเพื่อนอยู่จ้า
ครับ เข้ามาในบ้าน เข้ามาในบ้านก็จะเป็นบรรยากาศในบ้านบ่าวหนึ่งครับ ก็จะมาอันนี้ก็จะเป็นมุมดูทีวีนะครับ ส่วนมากก็จะดูแต่ ศึกวันดวลเพลงนะครับ ช่วงค่ำๆแม่นานากับคุณนาแจ่มเพิ่นมักเมืองนะครับนี่เป็นภาพวาดของลุงพนมพงษ์อรัญนะครับเป็นลุงของบ่าวหนึ่งแต่ว่าเพิ่นได้เสียไปแล้ว ถ้ามี มื้อนี้บ่าวหนึ่งก็บ่ค่อยสบายนะครับมีน้ำมูกก็ฉีดก็ ก็ขออภัยนำนะครับ ครับ เสียงเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวบ่าวหนึ่งเอาลงให้มึงนะครับเทส อ่ามันเป็น เป็นอ่านี่ครับ บอกสูว่าจะเห็นบ่ครับ มันจะเป็นตัวเนี่ยใส่ถ่านหนึ่งก่อนนะครับ เป็นของโบยาอยู่ใน lazada นะครับ แต่ว่าถ้าเสียงดีก็ บ่าวหนึ่งก็ขอบอกต่อนะครับเนาะ คน ที่กำลังมองหาที่กำลังเป็นยูทูบเบอร์ กำลังหาเทสคือบ่าวหนึ่งบ่าวหนึ่งก็เพิ่งหาเทสได้เมืองกับอาจารย์เสกสรรเนาะครับ เพิ่นเพิ่นสอนสอนดีมากเลยนะครับถ้าไปว่างๆที่ว่าเป็นยูทูบเบอร์ใหม่ก็ลองไปพิมพ์มึงนะครับอาจารย์เสกสรรนะครับต้องลงมือเฮ็ดได้ครับเพิ่นบอก ครับ เพิ่นสอนดีมากครับ ครับบ่าวหนึ่งเทสไมค์ วันนี้มาเทสไมค์เนาะครับเนาะก็เดี๋ยวบ่าวหนึ่งขอกล่าวคำสวัสดีขอให้ ผู้ใดท่านผู้ชมที่เข้ามาชมมีความสุข ความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะครับผมคิดสิ่งใดที่ประกอบด้วยธรรมแล้วไซขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการโดยเถิดสาธุสาธุสาธุครับสวัสดีครับ